วันนี้นะครับเราจะนำวัตถุดิบหม่าล่าสายพานมาทำเป็นเมนูใหม่เพื่อต่อยอดทางธุรกิจทำง่ายแถมอร่อยด้วยครับ วัตถุดิบส่วนใหญ่นะครับเราจะใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในร้านหม่าล่าอยู่แล้วทั้งหมดเลยนะครับวันนี้เราจะเลือกใช้น้ำซุปชาบูหม่าล่าตาเอโร่นะครับอร่อยพร้อมใช้ไม่ต้องปรุงเพิ่มครับเส้นมันเทศนะครับรากบัวแช่แข็งเต้าหู้ชีสตาเอโร่นะครับและฟองเต้าหู้แท่งตาฟองฟองครับเราจะเริ่มจากการต้มเส้นนะครับอันนี้ผมจะใช้เส้นมันเทศนะครับในการลวกเส้นนะครับต้องลวกในน้ำเดือดนะครับแล้วจับเวลา3นาทีเนาะหลังจากลวกเสร็จเราจะไปผัดต่อนะครับเริ่มจากการเอาเส้นมันเทศไปต้มครับ ลักษณะที่ดีของเส้นมันเทศนะครับถ้าน้ำเดือดจะคนหรือไม่คนเขาก็จะไม่ติดหม้อนะครับแต่เวลาต้มไปแล้วเส้นของเขาจะขยายจะไม่แตกนะครับจะค่อนข้างหนึบ ประมาณนี้นะครับเส้นของเขาก็จะใสขึ้นนะครับแต่ว่าไม่สุก 100% เพราะเราต้องเอาไปผัดต่อครับผม เดี๋ยวเราจะมาทำซอสเพื่อจะไปทำการผัดเส้นต่อไปครับผม ผมจะใส่หอมแขกนะครับ รากบัวกับเต้าหู้ชีส อันนี้ผมจะผัดเลยนะครับ ผัดมานะครับอันนี้ผมจะใช้น้ำซุปชาบูหม่าล่าตาเอโร่นะครับที่เลือกใช้เพราะว่าเราสามารถเอามาผัดได้เลยโดยที่ไม่ต้องปรุงอะไรเลยครับเราจะอร่อยเลย พอได้แล้วนะครับลักษณะนี้มีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วผมจะใช้น้ำสต๊อกไก่ครับลงไปอันนี้เป็นวิปปิ้งครีมนะครับผมเพื่อจะสร้างความละมุนนะครับมันก็จะทำให้ taste ที่มันแรงมัน soft ลงเราไป mix กับเส้นเนี่ยมันจะทำให้เคลือบเส้นแล้วก็ทำให้เส้นสวยรสชาติละมุนขึ้นผมจะนำเส้นมันเทศที่ลวกไว้ลงไปผัดต่อครับ เราจะผัดแค่ประมาณ20วิเท่านั้นเองนะครับผมก็จะเพิ่มพริกแห้งลงไปด้วยนะครับสุดท้ายแล้วผมจะปิดไฟละนะครับแล้วก็จะใส่ต้นหอมลงไปเลย โอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำ side dish กันต่อครับ side dish ในเมนูนี้จะเป็นของทอดเราจะใช้ฟองเต้าหู้แท่งตาฟองฟองนะครับแท่งนะครับสวยเท่ากันลักษณะเท่ากันนะครับเวลาเราจะนำไปใช้เราไม่จำเป็นต้องไปแช่น้ำหรือผ่านน้ำครับผมครับเดี๋ยวผมจะเริ่มทอดเลยนะครับ ค่อยๆใส่นะครับ สีเขาจะค่อยๆขึ้นนะครับถ้าเราใช้อุณหภูมิไฟที่เหมาะสมเป็นไฟกลางนะ ถ้ามันติดกันในลักษณะนี้นะครับไม่ต้องตกใจเนาะเวลาถ้าเกิดเขาสุกแล้วเนี่ยเราสามารถเอากรรไกรมาตัดได้นะครับเราค่อยมาแกะเขาทีหลังได้ ถ้าใช้ได้แล้วนะครับสีของฟองเต้าหู้ก็จะเป็นสีเหลืองทองอย่างนี้ครับผม สังเกตว่าอันนี้นะครับจะติดกันเราสามารถตัดได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำ dipping นะครับผมจะใช้น้ำซุปชาบูหม่าล่าตาเอโร่เป็น base หลักนะครับ ผมจะใช้ plain มายองเนสนะครับ เสร็จแล้วผมจะใช้ตะกร้อมือครับ พอเข้ากันแล้วนะครับผมจะใส่ต้นหอม เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปจัดจานกัน อันนี้ผมจะจัดจานเมนก่อนนะครับที่เราผัดเส้นนะครับ หลักในการจัดจานเนี่ยเราต้องดูว่าอย่างเงี้ยที่ผมผัดเนี่ยโคนมันจะแดงไปหมดเลยนะครับผมจะเอาสีเขียวมาตักนะครับเพื่อให้จานนี้แลดูมีมูลค่าเพิ่มขึ้นด้วยวิธีการจัดจานหรือ decoration ของเรา แล้วก็เต้าหู้นะครับที่เรามาทอดทำเป็น side dish นะครับผมก็จะ presentation ในเข่งติ่มซำอย่างนี้นะครับ เสิร์ฟคู่กับหม่าล่าที่เราตีเป็นมายองเนสครับผม เสร็จแล้วนะครับทั้ง2เมนูและที่สำคัญเมนูนี้เชฟการันตีคุณสามารถนำไปต่อยอดธุรกิจของคุณได้เลยครับครั้งหน้าจะเป็นเมนูอะไรฝากติดตามมาด้วยนะครับ